เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกม Lord of Nazarick เนื้อหาในคลิปนี้จะเกี่ยวกับวิธี รี ไอ ดี นั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ วิธีการ รี ไอ ดี และควรรีช่วงไหนนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Soul Land New World ทางเรามีร้าน Junebiko Shop เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูก ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเข้าเกมมาเนี่ยจะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือ ไอ ดี ของตัวเกมนะครับ แล้วก็จะมี Google Apple แล้วก็จะเป็น Guest นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องเลือกแบบ Guest นะครับ ล็อกอินตรงนี้เลย ตอนนี้มีเซิร์ฟใหม่มาพอดีนะครับ เซิร์ฟ สองร้อย ก็เข้าไปเลยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าข้ามโหมดฝึกซ้อมไปก่อนนะครับ เมื่อเราเล่นไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ หรือว่าตัวละครเลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะปลดล็อกในส่วนของกาชาหรือว่า summon นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย ซึ่งครั้งแรกนะครับ เขาจะบังคับกดฟรีหนึ่งครั้งนะครับ โดยใช้ตั๋วก็กดไปนะครับ สำหรับตัวละครที่ได้นะครับ ก็จะเป็นยูรินะครับ การันตีเลย เมื่อตัวละครเราถึงเลเวลแปดนะครับ ก็จะปลดล็อกจดหมายนะครับ ให้กดเข้าไป สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับ ก็จะมีแจกแหวนกาชานะครับ สิบสอง วง แล้วก็ตั๋วกาชาอีกแปดใบนะครับ กดรับมาเลย ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเวลามากนะครับ ก็ให้เริ่มรีตั้งแต่ตอนนี้นะครับ กดที่ summon เลยนะครับ เมื่อมาถึงหน้าตู้กาชานะครับ ก็จะมีตู้อยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ ผมขออธิบายก่อนละกัน ตู้แรกนะครับจะเป็นตู้การันตีนะครับ สามารถเลือกตัวละคร หนึ่งในห้า ได้นะครับ ซึ่ง rate up เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็จะมีตัวละคร SSR นะครับ ให้เลือกเพียง ห้า ตัวละครเท่านั้น คำถามคือเราควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ จัดอยู่ Tier S ขึ้นไปนั่นเอง ตัวละครแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือตัวละครออร่านะครับ จุดเด่นคือทำ damage เป้าเดี่ยวแรงมากๆครับ เพราะว่ามี debuff คำสาปที่ซ้อนทับ damage ได้นั่นเอง ถัดมาตัวที่สองนะครับก็คือโคไซตัสนั่นเองนะครับ ข้อดีเลยคือมีเลือดไหลนะครับ แล้วก็ skill ulti เป็น skill หมู่ด้วย ส่วนตัวละครที่สามนะครับก็คือแมร์เป็นสาย sup นะครับ สามารถ heal ได้ แล้วก็มี debuff ลด speed อีกด้วยครับ จากคำแนะนำผมนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกหนึ่งในสามตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับจะเป็นตู้ rate พิเศษนะครับ ตัวละครตอนนี้เนี่ยจะเป็นครูซลูลูนะครับ ไอ ดี เก่าผมเนี่ยเล่นไว้ที่เซิร์ฟหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไอ ดี นี้จะอยู่ที่เซิร์ฟสองร้อยนะหมายความว่าถ้าเกิดเซิร์ฟ C เปิดนะครับ อาจจะไม่ใช่ตู้คูลูลูก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตู้อื่นก็ได้ ส่วนตู้ที่สามนะครับก็คือเป็นตู้ rate ธรรมดานั่นเอง สังเกตที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วหนึ่งใบ แล้วก็แหวนสิบสองวงนะครับ ซึ่งตู้ธรรมดานะครับจะใช้ตั๋วแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้แหวนก็ได้นะครับ อ่ะลองกดดูครับ นี่เขาจะบอกว่าใช้ตั๋วก็ได้หรือว่าใช้แหวนก็ได้นะครับ ในการเปิดกาชา และสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ คำถามต่อไปในสามตู้นี้ควรเปิดตู้ไหนก่อนนะครับ เริ่มจากตัวอย่างปัจจุบันก่อนนะครับ อย่างเซิร์ฟนอกที่เราเล่นตอนนี้เนี่ยจะเป็นตู้คูสนะครับ ผมก็แนะนำให้เลือกคูสก่อนเลย เพราะว่าตัวละครคูสเนี่ยจัดอยู่ใน tier S หรือว่า เอส เอส บวกเลยนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟ C นะครับ ถ้าเปิดมาไม่ใช่ตู้คูสเนี่ย หรือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีนะครับ เราอาจจะมาเปิดตู้ธรรมดาแทน แน่นอนว่าตอนนี้นะครับเลือกเป็นตู้คูสก่อนเลยละกัน โอ้ ค่า ซี พี ขึ้นนะ คิดว่าน่าจะได้นะครับ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดได้มันจะเป็นสีทองนะครับ อ่า โอ้โห ตาไม่ทองนะครับ อย่างนี้คือเกลือสินะ ใช่หรือไม่ เกลือแน่ๆครับเพื่อนๆ ชัวร์ป้าบ อ่า อย่างนี้คือเกลือนะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับ ที่มีคำว่า หนึ่งพัน จะมีตั๋วกาชาพิเศษนะครับ แจกวันละสามสิบใบ ให้เราเลือกหัวข้อ summon ครับ และกดตรง detail ตู้กาชาตู้นี้นะครับ มีโอกาสได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ ห้า ตัวละครเหมือนกับตู้เลือกเลยนะครับ แต่โอกาสเนี่ยคือต่ำมากๆนะ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกัน อ่า โอ้ยตกใจนึกว่าได้ครับ ไม่ได้ครับ เกลือ ตอนนี้นะครับ มีตั๋วกาชาอยู่สองใบนะครับ แล้วก็แหวนสองวง แล้วก็มีเพชรเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ อ่ะ ลองดูตู้ธรรมดาซิว่าจะพอไหมนะครับ ถ้าเราจะกดตู้ธรรมดานะครับ เราต้องใช้เพชรอีก หนึ่งพันแปด หน่วยนะครับ เราต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ ทีนี้นะครับ ผมได้เล่นต่อนะครับ ไปจนถึงเลเวลสิบสองนะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเพชรอยู่ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับ และเดี๋ยวรับจุดแดงเพิ่มเติมนะ อ่ะ รับตรงนี้เพิ่มเติมครับ สองร้อย เพชร จริงๆ แค่นี้ก็พอแล้วนะ ที่จะเปิดต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะ นี่ครับ แจกไว้ได้อีกห้าใบนะครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ตรงนี้ใช้เพชรเปิดเอา skin ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ได้สามร้อยเพชรครับ ถัดมาไดอารี่นะครับ ไดอารี่ก็สามารถรับเพชรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าต้องทำให้ครบนะ อ่า ต้องทำแปด quest นะครับ ได้อีกห้าสิบเพชร ซึ่งมันก็เสียเวลาเกินไปนะ ถูกนะครับ เป็นแพทเติมโบนัสได้ไหม ตรงนี้ได้สิบเพชรนะครับ ดาวโรลิวาล่ะ โอ้ ตรงนี้ได้ห้าร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ตรงนี้เยอะเลยนะ ทีนี้เราเสียเวลามานะครับ ประมาณอีกสิบนาทีนะครับ ตกเลเวลสิบสามนะ เราจะมีเพชรอยู่ สองพันสี่สิบ นะครับ อ่ะ ไปที่ summon ก่อน อ่า เราจะมีตั๋วเนี่ย สิบสอง ใบนะครับ กับแหวนอีกสองวงนะ ซึ่งตั๋วเนี่ยจะใช้ได้กับตู้ล่างเท่านั้นครับ หรือว่าตู้ธรรมดา เราจะเปิดตู้นี้ก่อนเลยนะครับ กดเลย ได้ปะนะ ตรงนี้เป็นสีทอง หมายถึงตรงดวงตานะ ดวงตาน่าเป็นสีทองครับ ตรงนี้ก็ลากไปตามงานครับ ไม่ทองนะครับ อย่างนี้เกลือครับ เกลือเป็นแน่แท้เฮือโอเค ทีนี้เราจะเหลือนะครับ ตั๋วสองใบ แหวนสองวงนะครับ แล้วก็เพชร สองพันสี่สิบ นะครับ จริงๆจะเปิดเป็นตู้เลทก็ได้ หรือว่าตู้ล่างก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่ะ ผมเปิดเป็นตู้เลทแล้วกันนะครับ อ่า ใช้เพชร หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็หักลบกับตั๋วที่มีนะ เกลือหรือไม่ แหมมักจะเกลือทุกที นี่ขนาดเล่นเซิร์ฟนอกนะ <laughs> โอ้เซิร์ฟเรานี่จะขนาดไหนนะครับ อ่าเกลืออีกแล้ว กาชาโหดร้ายที่สุด เรียบร้อย อ่า อันนี้คือเกลือในเกลืออีกทีนะครับ เรียกว่าเค็มสุดๆนะ อันนี้คือรีได้เลยฮะ ไม่ต้องคิดมากครับ จริงๆรีตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่เราจะรีนะครับ มาดูวิธีผูก ไอ ดี กันก่อนแล้วกัน สมมติว่า ไอ ดี เนี้ยเพื่อนๆพอใจแล้ว ต้องการจะผูก ไอ ดี นะครับ ก็มาที่ด้านขวานะครับ แล้วก็เลือก Setting แล้วก็เลือก Account ด้านขวาครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการเลือกลิงก์ได้เลยนะครับ จะเป็น ไอ ดี เกมก็ได้ Google ก็ได้นะครับ Apple ก็ได้นั่นเอง ตอนแรกนะครับผมคิดว่าวิธีล้างแคชนะครับ จะหายนะ ปรากฏว่าไม่หายนะครับ ยังคงเข้า ไอ ดี เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูแล้วกัน สรุปเลยตัวเกมมีระบบ backup ข้อมูลนะครับ กลับมาได้เหมือนเดิมนะ วิธีสุดท้ายที่ผมจะลองนะครับ ก็คือลบเกมทิ้งเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลบเกมทิ้งดูนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่านะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเกมใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะหายหรือเปล่านะ รอบนี้นะครับคือรอบที่ลบเกมนะครับ แล้วก็ลงใหม่เลย โหลดแพทเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าเกมอีกรอบนึงว่าจะหายไหม แต่ผมคิดว่าไม่น่าหายนะ ตัวเกมมีระบบ backup แน่นอน อ้าว หายเฉยนะครับ สรุปคือวิธีที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ คือการลบเกมทิ้งลงใหม่นะครับ ล้างแคชไม่หายนะ จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีลบจากภายในนะครับ ถ้าเกิดใครทราบวิธีก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือลบเกมทิ้งนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่เลย
สำหรับใครที่ต้องการปล่อยบอทเล่นเกมหลายจอ ผมขอแนะนำแอปนี้ครับ UgPhone แอปนี้จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทเล่นเกมกี่จอก็ได้ ไม่กินแบต ไม่กินสเปคมือถือ เพราะเล่นผ่านระบบ iCloud แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือ จี วี ไอ พี สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม เมีย โฟร์ The Ragnarok Night Co ราคารายเดือนเพียง สองร้อย กว่าบาท ตกวันละไม่ถึง สิบ บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ
โอเคครับ ตัวเกมนะครับทำการเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ย้ำอีกครั้งถ้าเกิดใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า